ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผม วันนี้นะครับก็จะเป็น part ในส่วนการทำสีนะครับ งานที่เราจะมาทำสีวันนี้นะครับ ก็คือตัว Figure-Rise Standard Kamen Rider Wizard นะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัว Wizard นะครับ อ่าหลักๆก่อนนะครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้างเนาะ หลักๆนะครับก็คือเราจะต้องทำสีของกระโปรงด้านใน อ่าผ้าคลุมนะครับกับอ่าเสื้อคลุมเสื้อคลุมไม่ใช่กระโปรงนะครับอ่าเสื้อคลุมด้านในเนี่ยเป็นสีแดงนะครับก็คือตามลายของสติกเกอร์แผ่นนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนของผ้าคลุมด้านในนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะทำอะไรอีกนะครับก็เราจะทำ silver นะครับบริเวณอ่าขอบของเสื้อคลุมนะครับพวกนี้จะเป็น silver อ่าอันนี้เป็น silver นะครับ หลังจากนั้นนะครับมีอะไรอีกนะครับก็ อ่า มีส่วนการ repaint เข็มขัดแน่นอนนะครับแล้วก็ repaint ในส่วนของแหวนนะครับอันนี้ อ่าแหวนที่นิ้วนะครับพวกนี้จะต้อง repaint ใหม่แล้วก็สี silver เนี่ยเราจะต้องล้างนะครับล้างใหม่หมดเลยแล้วก็พ่นเป็น silver สีเดียวกันทั้งหมดนะครับตรงนี้ทำสีเหลืองนะครับผม อ่า ตรง ตรงส่วนมืออ่าตรงเข็มขัดเนี่ยก็จะกลายเป็นขอบอ่าขอบสีทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะต้องทำ นะครับเท้าด้วย นะครับพื้นรองเท้าก็จะเป็น silver เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีทั้งหมดที่เราจะทำนะครับหลักๆก็คือมันจะเป็นไปตามกลไกของสติกเกอร์แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปเตรียมผิวงานทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูไปตาม step เนาะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายนะครับท้ายคลิปเนี่ยเราจะมาสรุปทั้งหมดอีกทีนึงนะครับว่าเราใช้สีขวดไหนบ้างนะครับในการทำงาน นะครับผมไปเราไปเริ่มทำสีกันเลยครับ
Somewhere in between what will and has been, it's a constant fight, oh my. But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time?
But when did I get lost in the middle of time? But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time? I, I, oh, oh. But I'm not falling, even if I'm pulled in a little. No, I'm not falling. But when did I get lost in the middle of time?
I keep thinking about what we once had, it's true.
But it's hard to get over such a beautiful lie when I still want you closer. Mm. I am longing for closure, and I'm wondering why. No, no matter what I do, I keep on falling for you. I keep on falling for you. I keep on. I keep on. I keep on. But it's hard to get over such a beautiful lie when I still want you closer. Mm. I am longing for closure, and I'm wondering why. No, no matter what I do, I keep on falling for you.
Oh, I couldn't say nothing when you told me that I'm not around. I couldn't say nothing. If only I made it out of town. Oh, I couldn't say hi, hi, hi for a minute now. Your lies I can't forget about. Hi, hi, hi for a minute now. All my, we be fucking all night, yeah. Alright, I've been feeling alright. This time you won't get to my heart, yeah. This time I'ma get what is mine. Tell me what you wanna do right now. Empty, thinking about the ways you like, yeah. Baby, I don't really ask for much. Crazy how you only want the fire. I swear to God, cause I had enough. Tell me to stop, but I had enough. You know why we broken up. Oh, I couldn't say nothing when you told me that I am not around. I couldn't say nothing. If only I made it out of Sound. Oh, I couldn't stay high, high, high for a minute now. Your lies I can't forget about.
อ่าเราทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Figure-Rise Standard Kamen Rider Wizard นะครับผมอ่าอันนี้นะครับก็เหมือนกับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้าเลยนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับระหว่างก่อนทำกับหลังทำนะครับเดี๋ยวเอาออกจาก stand ก่อน อ่า ก่อนทำอันนี้นะครับก่อนทำกับหลังทำนะครับ โอเคก่อนทำเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่า สีมันเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับตรงตรงตรงหน้าอกเนี่ยก็จะมีส่วนของสีทองนะครับตรงนี้ นะครับเพิ่มเข้ามา ลง detail รายละเอียดนะครับขัดแต่งพลาสติกนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยบริเวณ บริเวณหัวไหล่เนี่ยมันจะเป็นรอยประกบอยู่แต่ถ้าอันนี้ผมทำเสร็จเนี่ย รอยประกบก็แทบไม่มีละนะครับขัดเรียบร้อยเลยแล้วก็ไล่ทำสี silver ใหม่นะครับทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ย เราจะเห็นแบบเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับทุกอย่างก็จับพ่นใหม่หมดนะครับสีแดงนะครับก็จะเป็น metallic red นะครับอันนี้จะเป็นแค่สีแดงพลาสติกนะครับ ชิ้นผลึกสีแดงเนี่ยของผมก็พ่น clear แดงมันจะแดงขึ้นเนาะอ่าแล้วก็อันนี้ detail เข็มขัดนะครับ อ่า detail เข็มขัด ตัวนี้อาจจะโชคดีนะครับตรงที่ว่าอ่าในงานของวิซาร์ดเนี่ยมันไม่ค่อยมี detail อะไรให้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำงานอ่ะจริงๆทำง่ายอยู่นะครับไม่มีอะไรยาก นะครับอันนี้ก็จะเป็น detail ของแหวน นะครับที่เราทำ นะครับอ่าด้านหลัง นะครับแล้วก็ในส่วนของขา ในส่วนของเท้านะครับด้านล่าง อ่านี้ก็ทำทุกจุดนะครับอ่าในใต้หลังผ้าคลุมเนี่ยก็เป็นสีแดงนะครับ อ่า สีแดงแบบผ้าหนังนะครับอ่าให้ feel ความรู้สึกอย่างนั้นนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นปลอกสีแดงนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนของตัวงานทั้งหมดนะครับเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูตรงนี้เลย นะครับว่าก่อนทำหลังทำเป็นยังไงนะครับทีนี้เดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูเลยนะครับว่า ตัวงานทั้งหมดเนี่ยเราใช้สีอะไรไปบ้างนะครับ โอเคเราเริ่มจากขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือการทำสี silver นะครับผมล้างผมล้างสีเงินนะสีเงินทั้งหมดเนี่ยของ Bandai นะครับออกหมดเลยนะครับเพราะว่าอ่ามันตอนที่เราตัดเนี่ยเราพบว่ามันมีรอยตัดค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเนี่ยอ่า บริเวณแถวอ่าปอกมืออ่าปอกแขนกับปอกขาเนี่ยมันจะมีรอยตัดเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจล้างทั้งหมดเลยนะครับล้างสีทั้งหมดเลยแล้วก็ ทำ silver ใหม่นะครับ ขั้นตอนการทำ silver ผมก็เริ่มตั้งแต่อ่ารองพื้นพันห้านะครับ ตามปกติแล้วก็พ่นสีดำเงานะครับ แล้วก็พ่นเป็นส่วนของ silver นะครับผมอ่าซึ่งอ่าเพื่อนๆถ้าดูดูขั้นตอนตั้งแต่เริ่มทำสีจะเห็นว่า step จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมพ่น silver พอพ่น silver เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะแบ่งขั้นตอนที่เหลือที่เหลือเนี่ยอ่าเริ่มจากในส่วนการทำผ้าคลุมนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลัง ด้านหลังพวกนี้นะครับ ด้านหลังของพวกนี้นะครับ ผมก็จะติดในแถบของสีเงินตรงนี้ผมจะใช้สติกเกอร์นะครับที่ Bandai ให้มาเนี่ยแหละครับ เนี่ยสติกเกอร์แผ่น แผ่นเนี้ยนะครับ แผ่นเนี้ยที่ Bandai ให้มาเนี่ย มาติดนะครับ แทนเทปบังพ่น ก็คือผมติดไปบนผิวของ silver ทั้งหมดเลย นะครับ ปิดไว้นะครับ แล้วก็พ่นสีดำนะครับ ตัวสีดำของ body เนี่ยผมเลือกใช้เป็นอ่า semi black นะครับพ่นรองพื้นดำก่อนแล้วก็ผมพ่นเป็น semi black อีกทีหนึ่งนะครับผมให้ผิวสัมผัสออกมา เราจะเห็นว่าผิวสีดำนะครับของผมเนี่ยมันจะดูดำกว่านะครับดำขึ้นแล้วก็มีความมันขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ เป็น feel ของชุดหนังมากขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสีดำ นะครับผมที่เราเลือกมา ในส่วนของชิ้นสีแดงนะครับ แดง metallic ตรงหน้าอกนะครับ สีแดง metallic ตรงหน้าอกเนี่ยผมเลือกที่จะพ่นเป็น metallic ตัว Mister Color นะครับ เป็น Mister Metallic สีแดงนะครับ เป็น Metallic Red แล้วก็เพิ่มความแดงเข้าไปนิดนึงนะครับ ด้วยการพ่น clear แดง นะครับ บริเวณอ่าบริเวณของชิ้นสีแดงเนี่ยให้มันแดงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่า ชิ้นใสนะครับ อ่าชิ้นกรอบเพลิงตรงนี้ก็ผมก็พ่น clear แดงเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันเงาขึ้น อ่าแล้วก็แดงมากขึ้น แต่ในส่วนของบริเวณตานะครับ บริเวณตาเนี่ยผมเลือกที่จะพ่นเป็น ฟลูออเรสเซนต์นะครับ เป็นฟลูอ่าเป็นสีไกอาเนาะเบอร์หนึ่งศูนย์สามเนี่ยเป็นฟลูออเรสเซนต์ red นะครับอ่าเวลาที่เราพ่นเสร็จเนี่ยนะครับ มันก็จะเรืองแสง อ่า นะครับ เพียงแต่ตอนนี้ไฟมันสว่างเนาะมันก็เลยแบบอ่าเวลาเราเห็นเรืองแสงมันเลยไม่ค่อยขึ้นนะครับผม เดี๋ยวขอใส่ก่อน ไม่อยากให้หุ่นล้มนะครับ เพราะทำสีแล้วอ่าเราต้องระวังเรื่องการล้มไว้หน่อย นะครับ เดี๋ยวสีจะถลอกไปหมดนะครับอ่าอันนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของตัวเข็มขัดกับ อ่าบริเวณอาวุธเนี่ยชิ้นที่เป็นสีทองชิ้นเนี้ยครับ ซูมไม่ได้โอเคเนี่ย นะครับเออไม่ใช่สินี่นี่นี่อันเนี้ยนะครับอ่าอันเนี้ยผมเลือกที่จะพ่นเป็นสีทองนะครับสีทองเนี่ยผมเลือกใช้เป็นโลโยโก นะครับของ อาร์ เอส นะครับเป็นโลโยโกนะครับขวดนี้ นะครับพอพ่นเสร็จเนี่ยผมก็พ่นด้วย อ่า enamel ดำนะครับ อ่าขวดนี้สินะครับ enamel สีดำนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง อ่าพ่นหมดเนี่ยแล้วก็มาทำการ wash เอานะครับก็จะได้เส้นแบบนี้นะครับผมในส่วนที่เหลือผ้าคลุม นะครับในส่วนผ้าคลุมเนี่ยด้านในนะครับผ้าคลุมด้านในเนี่ยอ่าหลังจากผมติดสติกเกอร์บางพ่นในส่วนของ อ่าแถบสีเงินแล้วนะครับทีนี้ผมก็พ่นสีแดงข้างในเนี่ยก็คือผมเลือกใช้เป็นรองพื้น พันห้าร้อย สีเทานะครับผมแล้วก็พ่นสีแดงนะครับของ อาร์ เอส อ่าอันนี้นะครับก็พอเราพ่นเสร็จเนี่ยก็จะได้ผิวสัมผัสแบบนี้ นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นส่วนของการพ่นสี นะครับทั้งหมดที่เหลือนะครับก็เก็บรายละเอียดละ เวลาเก็บรายละเอียดนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมใช้ สี clear ของ Mister Color อ่ะของทามิยา สี่ขวดเลยนะครับก็คือ clear แดง clear ฟ้า แล้วก็ clear เหลืองแล้วก็ clear เขียวนะครับอ่าเราใช้ตรงไหนบ้างนะครับสีเหลืองที่อยู่ตรงหน้ากากนะครับที่หมวกเนี่ยอันเนี้ยก็เป็น clear ทองอ่า clear เหลืองนะครับขวดนี้ นะครับเราใช้ clear เหลืองอ่าที่ อ่าวงอ่าที่แหวนเหมือนกันนะครับที่แหวนเนี่ยก็ใช้การทาสีเหลืองเอาเดี๋ยวใช้อันนี้เดี๋ยว อ่าอันนี้นะครับเราก็ทาสีเหลืองนะครับใช้ปลายพู่กันเนี่ยค่อยๆจิ้มทานะครับอันนี้ก็ใช้เป็นสี clear เขียวนะครับขวดนี้ แล้วก็ในส่วนสีฟ้าก็ใช้เป็น clear ฟ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นสี clear ที่เราเอามาใช้ นะครับในส่วนของมือ นะครับวงแหวนที่นิ้ว แหวนที่นิ้วนะครับอันนี้เราก็ใช้เป็น clear แดงนะครับค่อยๆ paint เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีทั้งหมดที่เราเอามาใช้งานนะครับแล้วหลังจากที่เราพ่นสีครบหมดแล้วนะครับทุกตำแหน่ง ก็ปิดงานด้วยอ่าในส่วนของผิวสีดำทั้งหมดนะครับผิวสีดำแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยผมปิดงานด้วยอ่า clear ด้านนะครับในส่วนของผิวโลหะทั้งหมดก็คือ Silver Metallic Red นะครับอ่าผมพ่นด้วย clear เงานะครับอันนี้ก็จะเป็นในสี clear ที่เราใช้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นสีเนาะเราจะเห็นว่าถ้าเดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับสีที่เราใช้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะละกันนะครับเพื่อให้มันครบองค์ประกอบนะครับ อ่านี่ นะครับ ถามว่าเยอะไหม เวลาทำงานพวกนี้ทุกคนจะถามว่าสีที่ใช้เยอะไหม หมดเนี่ยครับ อ่า หลายขวดอยู่นะครับ ถามว่าใช้เยอะไหม ก็ใช้หลายขวด แต่ปริมาณที่ใช้ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็เลือกใช้ตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้งานในส่วนของตัว Figure-Rise อ่า Figure-Rise Standard Kamen Rider Wizard นะครับผม อ่า เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสว่างๆ ผมจะทำคลิป อ่า เพิ่มเติม detail ในส่วนแต่ละส่วนให้ดูเพิ่มเติมมากขึ้นอีกนะครับ เพื่อให้เราเห็นองค์ประกอบของการทำงานด้วยว่า เออพวกนี้ทำยังไงทำยังไงนะครับ เพราะว่าเวลาทำคลิปพวกนี้บอกตรงบางทีแบบ ผมไม่อยากตัดให้มันยาวมากอะเนาะ พอมันไม่อยาก อ่า ไม่อยากให้ยาวมากก็เลยแบบบางส่วนก็เลยเน้นข้ามข้ามข้ามไปเหมือนกันนะครับ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวมีโอกาสเราจะไล่นะครับ เพราะว่ายังไงซะเดี๋ยวผมต้องทำอ่า อีกตัวเนื้ออีกสองตัวสิ ผมต้องทำวิสาดอีกสองตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสองตัวเนี่ยก็จะทำมาเป็นคลิปแบบย่อยๆนะครับ ทำ detail แต่ละส่วนให้ดูละกันนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูลทั้งหมดที่เราทำสีของ Figure-Rise Standard Kamen Rider Wizard นะครับผม อ่า เพื่อนๆคนไหนถ้าสงสัยอะไรนะครับ สอบถามผมในคอมเมนต์นะครับผม อ่า สามารถสอบถามในคอมเมนต์เราได้นะครับ สงสัยตรงไหน อันนี้สอบถามไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว ถ้าเราทำคลิปที่อธิบายเพิ่มเติมมากกว่านี้ เพื่อนๆก็มารอดูกันเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้ว โอ้ ใช้สีเยอะจัง ทำยากจัง ส่งมาที่ร้าน อ่า ส่งมาที่สตูดิโอเราก็ได้นะครับ อ่า เราสามารถส่งงานมาที่ K-Studio นะครับ ช่องทางติดต่อก็คือในส่วนของ Facebook ก็ได้ หรือใน ไลน์ ไอ ดี ของ K-Studio ก็ได้นะครับผม อ่า แอดไลน์เข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดเรื่องราคากันนะครับ ว่าเออราคาประมาณเท่าไหร่ แต่บอกเลยนะครับ ราคาเนี่ย พันค่าทำสีอะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท <laughs> เนาะก็ประมาณแค่นั้นแหละครับ ประมาณพันนิดๆนะครับ รวมส่งรวมอะไรแล้วก็ประมาณพันนิดๆก็ถือว่า ราคานี้นะครับกับการทำงานแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเนี่ยก็ส่งงานมาดูกันนะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวก็คุยกันอีกทีนึงนะครับผม อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจคลิปเรา กดติดตามช่อง K-Studio ด้วยนะครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆน่าสนใจเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ